One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนนะครับมาวิ่งออกกำลังกายกันที่สะพานเทพสุดาแห่งนี้นี่เองนะครับ ระยะทางก็ราวๆนะครับประมาณสองกิโลก็ว่าได้ แต่ว่า ถ้านับจาก ถ้านับจากจุดจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับเป็นเชิงเชิงบันไดเนาะมันอาจจะไม่ ไม่ถึงสองกิโลแต่ว่า ถ้าวัดระยะทาง วัดระยะทางที่เป็นแนวสะพานเลยเนี่ยก็คือสะพานเทพสุดาเนี่ยเป็นสะพานข้ามแม่น้ำจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับตั้งอยู่ที่ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างอำเภอหนองกรุงศรีนะครับจะได้เดินทางไป ยังตัวอำเภอสหัสขันธ์นะครับออยู่ระหว่างสองอำเภอนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลนะครับของสะพานข้ามแม่น้ำจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับสะพานยาวสอง พันสี่สิบเมตรนะครับ ก็ความความกว้างของผิวจราจรเก้าเมตรทางเท้า หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับทางเท้าที่ อยู่ตรงนี้นะครับทางที่ผมวิ่งมานะครับตรงนี้เนาะ อ่าแล้วก็ <coughs> ผู้จ้างเรามันต้องบอกเนาะ สร้างเมื่อยี่สิบพฤศจิกาสองห้าสี่เก้านะครับเสร็จยี่สิบธันวาคมสองห้าห้าสามนะครับใช้เวลา ก็ห้าสิบห้าเอ็ดประมาณสี่ปี สามปีสี่ปีนะครับ ก็ค่าสร้างก็สี่ร้อยเก้าสิบแปดล้านบาทนะครับ แปด สี่ร้อยเก้าสิบแปดล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทนะครับผมในการสร้างสะพานเทพสุดาแห่งนี้ครับ ถ้าทุกท่านหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมใน Google ก็จะเห็นนะครับรายละเอียดของสะพานอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ผมยังไม่ลงรายละเอียดนะครับ วันนี้เนี่ย ผม ถือโอกาสนะครับมาคือปกติปกติก่อนว่าทำไมต้องมาถ่ายที่นี่คือคนแถวนี้เขาจะชอบมาวิ่งออกกำลังกายที่นี่กันผมก็เป็นหนึ่งคนหนึ่งในนั้นนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่ได้มานานมากแล้วหนึ่งปีเต็มแล้วนะครับคือ หนึ่งปีจริงๆนะทุกคน นะครับตั้งแต่โควิดมาปีสองพันสิบเก้านะครับผมก็ไม่ได้มาอีกเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้อยู่ไกล ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไกลจากตัวบ้านผมเท่าไหร่นะแต่ว่าด้วยภาระหน้าที่นะครับ การทำงานนะครับก็ <laughs> ไม่ได้มาวิ่งนะครับก็ถ้าวิ่งก็วิ่งแถวแถวบ้านนะครับวิ่งรอบที่ทำงานบ้างหรือว่ารอบรอบบ้านตัวเองนะครับก็ไม่ได้มาที่นี่นะครับก็เกิดหนึ่งปีจริงๆนะครับที่ไม่ได้มา วันนี้ก็เว้นว่างนะครับจากงานที่อ่าคือปกติถ้าใครติดตามช่องผมเนี่ยผมจะไปไร่ไปนานะครับแต่ว่าวันนี้ต้องรอฝนก่อนก็เลยพอมีเวลาว่างออกกำลังกายนะครับคอนเทนต์ในวันนี้ก็คือผมจะ มาพาทุกคนนะครับมา ดูว่าผมวิ่งจากจุดเนี้ยไปสิ้นสุดฝั่งนู้นเนี่ย มันใช้ระยะทางเท่าไหร่นะครับ เผาผลาญไปกี่ Kcal นะครับ วิ่งไปวิ่งกลับเนี่ย จะ เผาผลาญเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเราอยากควบคุมน้ำหนักหรือว่าควบคุมอาหารเนี่ย ถ้าเราอยากจะมาสมมติถ้าเกิดผ่านมาวิ่งผ่านมาแถวนี้นะครับ เราได้มาพักไม่ได้มา อากาศแถวนี้มาล่องแพมาดื่มด่ำบรรยากาศมา คือที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีแพอาหารนะครับ สมมุติว่ามาพักแถวนี้ อ่าเรามาล่องแพกันอย่างเงี้ย นะครับ ฝั่งนู้นก็มีเนาะเดี๋ยวผมไปใกล้ๆผมจะถ่ายให้ดูฝั่งนู้นนะครับ ก็มีแพนะครับ ตรงนู้นเห็นไหมครับ เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับทุกคน นะครับตรงตรงที่ผมยืนนี่ก็มีนะครับ มีมีแพอาหารนะครับ อ่า อีกฝั่งสาสขันเนี่ยก็จะมีที่พักเผื่อแบบท่านไหนที่มามีโอกาสผ่านมาแล้วแบบว่า มาดื่มด่ำบรรยากาศที่นี่แล้วที่เนี่ยอยากอ่าอืมกินอาหารแล้วเนี่ยตอนเช้าเนี่ยอยากออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยคือมามาวิ่งสูดบรรยากาศบริสุทธิ์ช่วงเช้าที่สะพานเทพสุดาอะไรอย่างเงี้ย ก็ อ่าผมก็เลยถือโอกาสนี้มาทำคอนเทนต์ว่าถ้าคุณวิ่งเนี่ยคุณต้องการเผาผลาญสมมุติว่าห้าร้อย Kcal เนี่ย คุณต้องวิ่งกี่รอบนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่ให้คลิปยาวไปนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนวิ่งเราก็ต้องวอร์มก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ให้ร่างกายเราได้ยืดเหยียดนะครับผมอ่ะเรามาวอร์มกันครับ
Run.
ก็ได้เริ่มออกสตาร์ทมาแล้วนะครับ ก็อาจจะสั่นหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวสักพักก็คงจะปิดกล้องแล้วนะครับ เดี๋ยวหยุดปิดกล้องก่อนดีกว่า ผมก็จะวิ่งไปอีกตรงจุดฝั่งนู้นนะครับ ก็ วัดระยะทางให้ดูนะครับว่า จะได้เท่าไหร่นะครับ สาเหตุที่วิ่งจับ Kcal นะครับทุกคน ก็โดย โดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายคนเราจะเผาผลาญอยู่ที่มีการอัตราการเผาผลาญอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย Kcal นะครับถ้าวันไหนที่ เรากินหนักมื้อหนักอย่างเช่น หมูกระทะหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเป็นเมนู อาหารหวานนะครับ ก็คิดว่ามันเกินแน่ๆล่ะนะครับ อพอดีคือในเรื่องของอัตราการเผาผลาญของแต่ละบุคคลเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนกินเข้าไปแล้วก็ออกเลย อยากเข้าห้องน้ำเลย แต่บางคนที่ไม่ค่อยเผาผลาญเผาผลาญไม่ดีอย่างผมเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยสองสามวันเข้าห้องน้ำทีหนึ่งนะครับ มันก็ต้องทำงานแบบ ลำบากไม่ใช่ลำบากก็คือ ต้องทำการบ้านหนักกว่าคนอื่นเขาหน่อยนะครับ สรีระของบุคคลก็แตกต่างกันออกไป ถ้าวันไหนที่มันเผาผลาญ ไม่หมดนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ย มันก็จะมีพุงย้วยออกมาแบบนี้นี่เองนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็เริ่มอ้วนขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้ก็ น้ำหนักก็เจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดตอนนี้ก็ปาเข้าไปแปดสิบกว่าแล้วทุกคนนะครับ ก็ด้วยที่ไม่ได้มาออกกำลังกายนานนะครับ ก็ การ กินอาหารแบบดูเรื่องแคลอรี่แล้วก็การวิ่งแบบจับแคลอรี่เนี่ยก็สำคัญนะครับทุกคน ก็เลยวันนี้ก็เลยมามาวัดแคลอรี่ให้ดูว่าถ้าเกิดมีโอกาสมาวิ่งที่เนี่ยมันต้องวิ่งกี่รอบดีนะครับ ครับผมก็ได้วิ่งมาอีก อ่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับของสะพานแล้วเมื่อกี้ผมวิ่งมาจากฝั่งนู้นนะ ตอนนี้ผมมาอยู่ฝั่งนี้นะครับตรงนี้นะครับมีบันไดขึ้นนะครับขึ้นลงนี้เป็นฝั่งอำเภอสาสขันนะครับ ก็ใช้เวลาไปทั้งหมดใช้ระยะทางนะครับ หนึ่งจุดหกเจ็ด กิโลนะครับวัดจาก Samsung Health นะครับผมพอดีผมใช้ Samsung นะก็ เผาผลาญไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสาม Kcal นะครับแล้วก็คำนวณดูแล้วกันว่าเราจะวิ่งกี่ไปกลับกี่รอบนะครับเราต้องการเผาผลาญเท่าไหร่นะครับก็ไป เที่ยวนึงนะครับเที่ยวนึงหนึ่งร้อยสี่สิบสามกลับก็สองร้อยแปดสิบหก Kcal ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครควบคุมน้ำหนักอยู่ก็ลองมาวิ่งดูนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัววิ่งกลับไปก่อนนะครับเพราะว่ารถอยู่ฝั่งนู้นนะครับวันนี้ก็กะว่าจะเอาสัก สองถึงสาม รอบนะครับไม่ได้วิ่งนาน เดี๋ยวปวดขานะครับตอนเย็นครับสำหรับวันนี้ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่อง A and N Channel ครับผม ก็ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ สาธุสาธุ ใครกด subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย